สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารฟุตบอลอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาตินะครับก็คัดเอา3คู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 2:45 กันก่อนนะครับฟุตบอลลีก2ของอังกฤษคาวเล่อันดับ 22 ครับจะเปิดบ้านเจอกับดอนคาสเตอร์อันดับ 12 คาวเล่ 32 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะวิมเบิลดันมา 1-0 นะครับคู่หน้าเป็นโดมินิกเทลฟอร์ดจับคู่กับแอชลีย์นัทแซนนะครับเจอกับดอนคาสเตอร์ 50 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ซาวฟอร์ดมา 1-3 ครับลุคโมเดลนิลจับคู่กับจอร์จมิลเลอร์นะครับเกมแรกดอนคาสเตอร์เปิดบ้านถล่ม 4-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ใกล้เคียงสูสีมากนะครับเสมอไหนเสมอกันครับเอาง่ายๆถ้าดูภาพรวมดอนคาสเตอร์ดูดีกว่าครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังคาวเล่ก็ดูดีขึ้นนะครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจเจ้าถิ่นคาวเล่เล่นในบ้านครับมีโอกาสจะไม่แพ้ก่อนนะครับและลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์คาวเล่นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับไปดูจีลิงแฮมอันดับ 20 จะเปิดบ้านเจอกับครูอันดับ 18 จีลิงแฮม 38 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วอร์ซอมา 0-2 นะครับคู่ของหน้าเป็นโอลิเวอร์ฮอว์กินส์จับคู่กับทางด้านของทอมนิโคลัสครับในขณะที่ครู 42 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นอตแฮมตันไป 0-1 นะครับเบเกอร์ริชาร์ดสันจับคู่กับคัลลัมอาลีครับเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของครูนะครับคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนจีลิงแฮมเป็นต่อแน่ครับเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ยังต้องการันตีการหนีตกชั้นผมว่าวัดใจจีลิงแฮมครับยังไงเกมนี้เล่นในบ้านมีโอกาสสูงที่จะเบียดชนะเชียร์จีลิงแฮมนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 2:45 อีกคู่หนึ่งครับในฟุตบอลลีกวันของอังกฤษแอคคริงตันอันดับ 21 จะเปิดบ้านเจอกับพรีมัตรองจ่าฝูงแอคคริงตัน 35 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับ MK ดอนมา 0-1 นะครับคู่ของหน้าเป็นอารอนเพรสลีย์จับคู่กับชอนวอลเล่ครับเจอกับพรีมัต77 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์กรีนมา 2-0 นะครับกองหน้าเป็นดานนี่เมเยอร์เล่นกับนายออลเอนนิสนะครับเกมแรกพรีมัตถล่ม 3-0 ในบ้านครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้พรีมัตบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์พรีมัตเนี่ยลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับตามหลังเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แต้มเดียวดังนั้นเนี่ยมีโอกาสจะแซงเหมือนกันนะครับเจอกับแอคคริงตันฟอร์มช่วงหลังแย่ครับวัดใจพรีมัตเลยครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป3ทีมชอบไปที่คราวเล่จิลลิงแฮมและพรีมัตและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ